หลังจากรื้อคอมแอร์ออกมาแล้วนะครับ ก็ต้องถอดขาออกมาด้วยขาก็จะเป็นน็อต แบบนี้นะครับน็อต นี้ ลิ้นก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ สะอาดใสปิ้งเลยนะครับนี่พี่จมรล้างให้นะครับ โอ้โห รื้อคอยเดียวมาแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูนี่ อันนี้คือคราบเขม่าที่เราไม่ได้อุด อี จี อาร์ นะครับรถคันนี้วิ่งกี่โลนะพี่แสนหนึ่งนี้เลยนะฮะ อันนี้คราบน้ำเขม่าต่างๆมาไปมา สวัสดีนะครับภูมินะครับจากเต็นท์จามอรถสวยสวัสดีลูกค้าแฟนเพจเต็นท์จามอรถสวยโปรยูสไบนะครับรวมถึง YouTube Channel รถแต่งซิ่งมือสองราคาถูก by จามอรถสวยนะครับก็ อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่สองนะครับต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วที่เราทำการรื้อล้างระบบ ไอ ดี นะครับ อี พี นี้ผมก็จะรื้อเปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดนะครับก็คือใครที่อยากจะทำแล้วต่อเนื่องก็สามารถทำต่อเนื่องได้เลยนะครับเนื่องจากว่าอุปกรณ์บางอย่างเนี่ยถ้าได้รื้อแล้วเนี่ยมันจะค่อนข้างโล่งแล้วมันจะรื้อได้ง่ายกว่านะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครอยากจะล้างแค่คอยดีอย่างเดียวก็ข้าม อี พี นี้ไปเลยละกันเนาะ ทีนี้จุดเริ่มต้นของการจะถอดเพื่อเปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดเนี่ยครับก็ไม่มีอะไรมากเรารื้อบริเวณนี้ออกมาให้หมดก่อนนะครับก็จะเป็นพวกท่อข้ามเครื่องปลดสายพวกนี้นะครับ แล้วก็ถอดพวกน็อตเบอร์สิบพวกนี้นะฮะแต่สิ่งที่สำคัญคือให้ระวังเวลาเราถอดตัวนี้นะครับอ่าให้ระวังต้องเบามือนิดนึงนะครับเพราะว่าถอดไม่ดีเนี่ยมันจะหักอย่างรถคันนี้ไม่เคยรื้อเลยเพราะว่า marker เนี่ยยังตรงหมดนะฮะเห็นไหมฮะ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงแล้วก็มันจะค่อนข้างแข็งนิดนึงเนาะโอเค มา รื้อฝาเครื่องให้ดูนะครับขาวมากเลยคันนี้โอ้โห รถวิ่งแสนเจ็ดหมื่นโลนะครับเจ้าของดูแลดีมากๆไม่เคยถอดเลย marker ในเครื่องยังอยู่เลยเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ หายากมากเลยนะครับ ดูดิ marker ของของโรงงานเนี่ยฮะบอกบอกให้รู้ว่ารถอ่ะดูแลดีมากใช้น้ำมันเครื่องดีตลอดแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องตรงตามระยะตลอดนะครับนี่ขนาด marker ในเครื่องนะฮะเดี๋ยวเราจะลองรื้อหัวฉีดออกมาดูแหวนรองหัวฉีดกันนะครับ ทีนี้วิธีการที่เราจะรื้อ ตัวหัวฉีดออกมาเราต้องคลายน็อตตัวนี้นะครับอ่าเสร็จแล้วก็ค่อยๆดึงออกมานะครับคลายน็อตตัวนี้โอเค มา ทีนี้พอเราถอดตัวล็อกออกหมดแล้วนะครับเราก็มาขยับตัวหัวฉีดลงเลยเพียงแต่ว่าถ้าเป็นตัวปีศูนย์เก้าเนี่ยเขาจะมีตัวตัวล็อกตรงนี้อยู่นะครับให้ให้ถอดออกนะครับ ถอดออกอ่าเสร็จแล้วก็ บิดซ้ายบิดขวาบิดซ้ายบิดขวานะครับมันจะออกมานะครับตัวหัวฉีดของเรานะครับ อ่าจริงๆผมผมเลือกไปแล้วนะครับอันนี้มามาอัดวิดีโอย้อนให้อ่า อันนี้ก็คือแหวนรองหัวฉีดนะครับ ถ้ารถใครมีปัญหาควันขาวนะครับ ก็ให้มาเปลี่ยนตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ยังสมบูรณ์อยู่แหละ แต่เราทำคอนเทนต์ก็เลยเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ใหม่วิ่ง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 เลยนะครับผม โอเค และในส่วนของอะไหล่ อ่ะ อะไหล่เราก็ ทำการซื้อมาใหม่หมดแล้วนะครับ ตะเกียงฝาวาล์วนะครับ แล้วก็ ตัวแหวนนะอันนี้ให้ใช้ของแท้นะครับ เพราะว่ามันอยู่ในเครื่องนะฮะ ตัว สี่สิบ บาท นะครับ ตัว สี่สิบ บาทเองนะครับ ก็ให้เปลี่ยนไปเลยนะฮะ นี่ก็ประเก็นฝาวาล์วนะครับ ถึงไม่รั่วก็ควรเปลี่ยนนะครับ เพราะว่ารถอายุ สิบ กว่าปีแล้วนะครับผม โอเค ทีนี้งานยากอีกอันหนึ่งก็คือเปลี่ยน ซีลตัวนี้แหละครับ อ่า อันเนี้ยอะไหล่พวกนี้อยากให้เบิกของแท้นะครับ เพราะว่ามันมันไม่ได้รื้อกันบ่อย แล้วก็ <laughs> มันไม่ได้รื้อง่าย เป็นไงบ้างพี่เหนื่อยไหมล้าง ดูดูสภาพดิฮะเนี่ยฮะ สภาพโอ้โห เลอะเปอะเปื้อนเปื้อนหมดเลยนะฮะ นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่จะทำแบบนี้ก็ต้องต้องใจรักนิดนึงนะครับผมนี่ อ่า แล้วก็ลูกค้าสังเกตฝาครอบวาล์วเห็นไหมฮะ อันเนี้ยอ่าอันนี้เรียนตามตรงว่าเรามีการใช้น้ำยาเคมีกัดสังเกตดู marker เนี่ยมันจะลอกออกไปตามตามตามที่เราทำความสะอาดนะครับผม แต่อันนี้ เพื่อการดูแลรักษารถที่ดีก็ต้องยอมแลกกัน อันนี้ก็จะเป็นยางฝาวาล์วอันใหม่นะครับ ก็ต้องเบิกของศูนย์มา แต่ว่าอันนี้อันเก่าคือมันแข็งหมดแล้วนะครับ ก็ควรจะเปลี่ยนแล้วนะครับ มันไม่กี่บาทหลักร้อยนะครับ ทีนี้ process ต่อไปก็คือเราประกอบเหมือนเดิมนะครับ อันไหนรื้อที่หลังประกอบเข้าไปก่อนนะครับผม โอเค ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ พี่จามอนพี่น้องตอกอ่าเขาเรียกว่าซีลอะไรนะพี่
ซีลเบ้ารองหัวฉีด
ซีลเบ้ารองหัวฉีด เพิ่งจะรู้เหมือนกันว่าซีลเบ้ารองหัวฉีดมีสองแบบ มันมีสองแบบนะ แบบแบบนี้แบบเหล็กกับแบบแบบที่เป็นดำๆล้วนนะครับ อ่า ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรนะครับ อ่า แล้วก็ นี่นี่นี่อ่า มันจะมีสองแบบนะครับ ต้องต้องต้องถอดตัวอย่างไปนะครับ เวลาซื้อ
น่าจะเป็นรุ่นปีของรถนะ
อืม แล้วก็เดี๋ยวพอใส่ ยางฝาครอบวาล์วเสร็จแล้วก็น่าจะจบ อี พี นี้แล้วนะครับผม โอเค ขอบคุณมากครับ ตอนนี้ประกอบเสร็จแล้วนะครับอ่าสายไฟทำใหม่หมดนะครับ สวยกิ๊บหมดเลยนะครับผมโอเค แล้วคันนี้อุตส่าห์ทำขนาดนี้ขายราคาไหนพี่
ขายเท่าเดิมเลย
ขายเท่าเดิมนะอ่าทำให้ใหม่หมดแล้วนะครับ
เท่าเดิม
แต่ขายเท่าเดิมนะครับทำเอามันนะฮะไม่ได้มีอะไรเลยนะครับผมเอาวิชาเดี๋ยวจะลองสตาร์ทครั้งแรกนะครับเดียวติดเลยนะ
เอาวิชาเอาวิชา
เพราะว่าไล่น้ำมันขึ้นมาแล้ว รถรถเหมือนไม่ได้เจออากาศบริสุทธิ์มาประมาณสิบปี เสียงเงียบไปเลยอ่ะ อ่า โหเสียงเงียบไปเลยครับผิดจากเดิมเลย อืม โอเค ใครจะซื้อคันนี้ก็รีบมาจัดเลยนะครับ คุ้มมาก โอเค วันนี้จะมา test ได้นะครับ หลังจาก ดูแลชุดใหญ่ ชุดใหญ่ใหญ่นะฮะ ไม่มีเต็นท์ไหนทำแน่นอนผมกล้าพูดเลยนะครับ เพราะว่า หรือวันหนึ่งทำความสะอาดวันหนึ่งประกอบวันหนึ่งวันนี้มา test เก็บรายละเอียดนะครับ สี่วันนะครับสำหรับ เอส เอ็กซ์ คันนี้ อืม แล้วก็เดี๋ยวจะมาลอง feeling ดูว่าหลังจากระบบ ไอ ดี เนี่ยสะอาดแบบหมดจดเนี่ย อ่า feeling จะแตกต่างขนาดไหนนะครับ เพราะว่าเท่าที่ลองสตาร์ทดู warm warm อยู่ที่เต็นท์เมื่อคืนนะครับ รถเดินเบาเงียบ แรงสั่นน้อยลงไปเยอะเลยนะครับ ก็คิดว่าถ้าเกิดเอามาลองวิ่งเนี่ยน่าจะขับดีขึ้นแบบผิดหูผิดตาเลยนะครับ อ่า ข้อดีของมันก็คือ เหมือนกับเราหายใจนั่นแหละ แล้วเราเอาขี้มูกออกอ่ะ ผมเปรียบเทียบให้อย่างนี้เลยนะครับ พอเราเอาขี้มูกออกปุ๊บเราก็หายใจสะดวกขึ้นนะครับผม โอเค เดี๋ยวพี่น้องกำลังโซโล่นะฮะ จริงๆอ่ะอยากให้ลูกค้าทำทุกคันนะครับ ผมอ่ะก็อยากจะทำทุกคันนั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันจะมีข้อข้ออยู่ข้อหนึ่งที่คนที่มาดูรถมือสองชอบชอบติก็คือถ้ารถอายุประมาณสัก สิบกว่าปีเนี่ย มีการเปิดฝา มีการอะไรลูกค้าหลายๆคนคิดมาก ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าข้อมูลตรงนี้มันมาจากไหน แต่ถ้าเป็นรถปีใหม่ๆ อย่างเช่นรถเพิ่งออกมาสองปีสามปีเนี่ยโอเคเข้าใจว่ามันไม่ควรที่ต้องเปิดฝา หรือว่าไม่ควรต้องแบบมีน็อตอะไรขยับในห้องเครื่องนะฮะ แต่เนี้ยต้องเข้าใจว่ารถสิบ สิบกว่าปีมันต้องผ่านการบำรุงรักษา ซึ่งถ้าคันไหนไม่เปิดฝาโอเคมันสวยแหละ แต่ว่าเอาเข้าจริงๆอ่ะถ้าลูกค้าไปใช้งานก็อาจจะมี defect ตามหลังได้นะพี่เนาะ
ใช่ครับ
อืมนะฮะ
ถามว่าอายุการใช้งานสิบกว่าปีแล้วก็ด้วยอะไรหลายๆอย่างใช่ไหมครับการดูแลรักษาอะไรเนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูแลถึงหน่อยนึงใช่ไหมครับเราบำรุงให้เยอะหน่อยนึงมันก็
อืม
มันก็ smooth ขึ้นนะนะ
อืมใช่ฮะ
smooth ขึ้น
อย่างยกตัวอย่างอย่างฝาครอบวาล์วอย่างเงี้ยครับ มันจะมียางอยู่แผ่นหนึ่ง ยางตัว สองร้อยกว่าบาท ตัวฝาครอบวาล์วเนี่ยเขาก็ออกแบบให้ทำการเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ ลูกค้าบางคนดันซีเรียสว่ายางฝาครอบวาล์วถูกเปลี่ยนมาแล้ว ก็ก็แปลกนะอ่าอยากจะอยากจะปรับความเข้าใจนิดนึงนะครับ
อืม
อ่า บางทีรถที่น็อตขยับฝาครอบวาล์วน็อตขยับล้างคอยดีเนี่ยมันไม่ใช่ผลเสียนะครับ เป็นผลดีซะด้วยซ้ำนั่นหมายความว่าลูกค้าถ้าซื้อรถไปใช้ต่อเนี่ย จะ ค่อนข้างจะ ใช้ได้อีกระยะยาวเลยนะครับ อันนี้ผมบอกเลย แต่ว่าไม่ใช่ว่าน็อตไม่ขยับไม่ใช่ไม่ดีนะน็อตไม่ขยับก็ดีในระดับหนึ่งละกันนะครับ อ่า ผมก็บอกอย่างนี้เหมือนกัน ก็ลูกค้าก็ลอง weight น้ำหนักดูละกันนะครับ ไหนๆก็ได้เอาออกมาขับแล้วนะครับ ก็เลยมา test ได้ ในสถานการณ์ใช้งานจริง ๆ นะครับ คือไม่ได้ขับเร็วมากหรอกก็ขับทั่ว ๆ ไปนะครับ เพื่อทดสอบจริง ๆ นะครับ เพราะว่าเราคงไม่ได้ขับ ร้อยแปดสิบ ตลอดทางหรอกเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับผม
อ่า
นี่เรามาลองขับแบบว่าลักษณะของถนน รถติดบ้าง
อืม
เบรกบ้าง เร่งบ้างนะครับ ตามการใช้งานแบบจริง ๆ กันเลยนะครับ
อืมลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนี่ยเข้าใจว่าการ test drive คือต้องเฟ้นหา top speed ว่ารถคันนี้มันเหยียบได้เท่าไหร่ จริง ๆอ่ะถ้าเป็นรถ standard ทุกคันอ่ะมันได้ ร้อยแปดสิบ หมดทุกคันนะครับ เพียงแต่ว่าช้าหรือเร็วเท่านั้นเองนะครับ การใช้งานที่ถูกต้องคือใช้งานแบบนี้ เดี๋ยวเบรกเดี๋ยวหยุดมีรถติดบ้างนะครับ เราต้องดูความร้อนอย่างนี้นะครับอ่าว่าความร้อนปกติไหมมีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ขับไปตอนวิ่งเร็วๆอ่ะความร้อนปกติ เจอรถติดปุ๊บ ความร้อนขึ้นนะฮะหม้อหม้อน้ำตันซะอย่างนั้นนะฮะอ่า ประมาณนั้นนะครับ โอเค อ่าเดี๋ยวขอโฆษณาหน่อยนะครับ คันนี้เรายังขายราคาเดิมนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ รถทำการสวิตช์ใหญ่ล้างคอให้ดีเรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนซีลเปลี่ยนประเก็นในจุดที่จำเป็นให้หมดแล้วนะครับ ใครเอาไปใช้ก็ใช้ได้กันยาวๆเลยนะครับ แล้วก็รถเนี่ยมันเดิมเดิมนะครับ ตอนนี้ผมรื้อเนี่ยรถคันนี้ไม่เคยถูกแกะเลยนะครับ การันตีได้เลย แล้วอย่างที่ลูกค้าเห็นในคลิป พอเราเปิดฝาเครื่องออกมาเนี่ย เอาแล้วข้างในเนี่ยขาวจั๊วะเลยนะครับ แถม marker ยังอยู่ด้วยนะครับ ก็การันตีได้นะครับสำหรับคันนี้ อย่าคิดมากนะครับ ก็ทรงสวยสีหายาก service ใหญ่แล้วนะครับ น้ำมันเครื่องของเหลวทุกอย่างคือมัน full option อยู่แล้วนะครับ ข้อติข้อเดียวของรถคันนี้ก็คือน่าจะโดนตำรวจจับ
<laughs>
<laughs> แค่นั้นนะครับผม โอเค
อย่างที่เคยลงคลิปกันไว้นะครับผมนะคันนี้ใจรักใจชอบจริงๆนะใจรักใจชอบจริงๆนะครับ
อ่านั่นแหละครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ทุกช่องทางของทางเต็นท์จมอรถสวยด้วยนะครับผม โอเค ขอบคุณครับ